ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ100 บาทได้เป็นเจ้าของแน่นอน
1 วันเท่านั้นมาเลย อนุมัติไวมาก
เอกสารในการออกรถใช้เพียงแค่บัตรประชาชน1ใบก็ออกได้นะครับ
ใบเดียวพอเลย
ออกได้ทุกอาชีพนะทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน
ทุกอาชีพ ใช่ มาเวอร์แซดกันกับเฮียและจีน่าค่ะ
Ranger ปี 2017 Double Cab นะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพสีเดิม
ค่ะ
100% นะครับคันนี้เดิม
อืม
100% เป็นตัว XLT ปี 2017 มีของแต่งแถมมาด้วย
เต็มลำ
พอสมควรนะคันนี้
อืมใช่
มีสกูปหน้ามีโป่งล้อโป่งเย็บนะครับโป่งข้างนะ
อืม
ครบชุดนะครับ
สวยมาก อืม
คันนี้ราคาต่างกับรถป้ายแดงค่อนข้างเยอะนะคุ้มมากบอกเลยว่าคุ้มมากเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีโคตรประหยัด
อืม ประหยัดมากแรงมากสายลุยน่าจะชอบนะคะ Ford Ranger นี่จะเห็นลุยๆหน่อย
ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 ยกสูงนะครับ High Rider นะครับยกสูงตั้งแต่เกิดจากโรงงานนะตัวนี้นะมาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะครับรุ่นนี้ชัดเจนนะแล้วก็มีออปชั่นภายในนะครับอย่างที่รู้ๆกัน
อืม
คันนี้เป็นเกียร์ 6 สปีด พิเศษตรงที่ คันนี้ เจ้าของเดิมนะไปหุ้มเบาะหนังมาพิเศษนะครับเป็นหนังเหมือนหนังรถเบนซ์
โอ้ อืม
หนังแท้นะครับคันนี้หนังแท้ทั้งคันนะสวยมากบอกเลยว่าสวยมากนะครับ
อืม
แปลกหูแปลกตาจากสเปคเดิมมากคันนี้มาเป็นเบาะหนังสีแดงเหมือนรถเบนซ์เหมือนเบาะมัสแตงอะไรประมาณนี้
อืม feel นั้น
คันนี้ไม่เจาะลึกนะครับบอกได้คำเดียวว่ารถสภาพป้ายแดงนะคันนี้ไม่เจาะมากนะตามสเปค
สวยมาก อืม
XLT นะครับ 2017 ออปชั่นครบๆราคานะคันนี้
ค่ะ อืม
499,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
เครดิตดีร้อยเดียว
ร้อยเดียวพอ
มาได้ขับรถเลยนะครับได้ใช้รถเลยคันนี้สีเทาสีเดิมทั้งคัน
อีก feeling หนึ่ง สวยเหมือนกัน
สีเดิมทั้งคันดูยังไงดูง่ายมากนะครับถ้าเป็น
อืม
Black Edition นะตัวนี้มันจะเป็น
อืม
สติกเกอร์รุ่นนี้สติกเกอร์โรงงานนะครับ ซึ่งของเทียมไม่มีนะครับมีแต่แท้อย่างเดียวแล้วก็ถ้ารถเคยทำสีมานะรุ่นนี้บอกเลยว่าถ้าทำสีมาสติกเกอร์หายไปแล้วไม่มีแล้วนะครับตากล้องครับด้านข้างเลย
ค่ะ อืมจริง
สติกเกอร์ครบๆนะครับรถไม่เคยเคลียร์สีนะคันนี้สติกเกอร์เดิมทั้งคันนะครับ
สวยมากนะ
แถบบันไดสีส้มนะฮะคันนี้สติกเกอร์ครบทั้งคันไม่มีแกะมาไม่มีทำสีมานะครับ
อืม เป็นสติกเกอร์เดิมจากโรงงานมาเลยนะคะ
คันนี้ถ้ารถป้ายแดงเท่าไหร่นะราคา
คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่800,000นิดๆเกือบจะ900,000กันเลย
ลดลงมาเยอะมาก
อืม
นะครับมาเป็นมือสองเนี่ยร่วงเยอะมาก
มาก
สุดคุ้มนะครับคันนี้ เดี๋ยวแจ้งราคานะครับคุ้มแน่นอนสำหรับท่านที่หาอยู่นะครับ Black Edition 4 ประตูนะปี 2019 ราคาโคตรคุ้มดูออปชั่นภายใน
ภายในสวยอยู่เบาะฉลุนะคะ คันนี้จะพิเศษหน่อยเบาะเขาจะเป็น 2 in 1 ซึ่งหลาย ๆ ท่านน่าจะชอบนะคะ ทั้งมีทั้งหนังแล้วก็มีทั้งเบาะผ้าเป็นสีส้มด้วย
เนี่ย นึกถึงเลยนะครับนึกถึงรถไฟเลดี้ 370Z อะไรประมาณนี้เบาะคล้ายๆกันเลยนะครับเบาะลายเดียวกันเลยเหมือนรถสปอร์ตนะฮะพวงมาลัยมิติภายในนะ บอกเลยว่าสปอร์ต และก็หรูหรามากนะรุ่นนี้ เท่าไหร่ราคา 529มันแพงไปอ่ะ
แพงไปใช่ไหมเมื่อกี้ 529 ยังไงดีคะ
ปรับเลยดีกว่า
อ่ะตับอย่างนี้เลยเหรอ
เอาไป เอา499แล้วกันเอา
อ่ะ499
499,000นะขายแค่นั้นนะราคาติดที่รถเนี่ยตอนนี้529ใครที่ทักเข้ามานะครับหรือแจ้งราคาไปก่อนหน้านี้ที่ถามมานะเขียนราคานะขาย 499เลยคันนี้
อ่ะ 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 หั่นเลยหั่นเลย
สวยเหมือนป้ายแดงนะรถเหมือนป้ายแดงนะคันนี้ไม่เจาะลึกนะครับเอาแค่ให้ดูเป็น guideline ไว้ก่อนนะ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ100 บาทได้เป็นเจ้าของแน่นอนคันนี้นะครับ
จบแน่นอน 1 วันเท่านั้นมาเลย อนุมัติไวมาก
เอกสารในการออกรถใช้เพียงแค่บัตรประชาชน1ใบก็ออกได้นะครับ
ใบเดียวพอเลย
ออกได้ทุกอาชีพนะทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน
อาชีพ ใช่ ไปไกลสุดที่ไหนแล้วคะ
ไปหมดครับทุกจังหวัดในประเทศไทยไปได้หมด
ใช
ส่ง่มาแล้วทุกที่นะครับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องระยะทาง
ค่าสไลด์ออนไปทีเท่าไหร่คะ
ไม่บอกดีกว่าเป็นภาระเรานั่นแหละ
หนักหน่วงอยู่แต่ว่าทางนั้นที่ทางนั้นค่าใช้จ่าย overall ทุกอย่างครอบคลุมที่100 บาทไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
โอเคนะครับคันนี้ FORD Ranger Double Cab XLT ปี 2017 นะครับราคา
499,000
499 นะคันนี้
ใช่ เมื่อกี้อยู่
NISSAN NAVARA Black Edition นะครับคันนี้ปี 2019 เลยนะคันนี้นะ
อ่ะ 19
2019 สีสวยเหมือนป้ายแดงนะครับไม่มีเกียร์สีนะครับราคา 529 ไม่ขายนะขาย
ไม่ขาย
499 แล้วกันนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย